อาจจะมีสักนิดเดียว
เราอยู่ไม่ถึง100 ปี จะทำงานคิดว่าตัวเองเป็นเครื่องผลิตเงินเพื่อคนอื่นอีกนานแค่ไหน
ล้านคนมีสักคน แก่ขึ้นทุกวัน คิด
วันนี้ชอบมากเลยตื่นเช้ามาได้ฟังคุณชัยอุทาหรณ์สอนใจนะคะ
ก่อนทำว่าคุณจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ เริ่มต้นที่จะคิดได้แล้ว
ลูกค้าที่มาทำงานในต่างแดนสุดท้ายรู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง
แก่
ก็กลับไปอยู่เมืองไทย
เอ๊ะ ถ้าฉันแก่มาแล้วยังไงต่อ
เพื่อหวังไปตายกับลูกกับหลานเนาะแต่ก็อยู่ได้เพียงแค่1 เดือนนะคะ
ฉันอยากมีรองเท้าใส่
นี่คือความจริงอยากบอกทุกๆคนว่าชีวิตเราจะอยู่ได้นานแค่ไหน
ฉันอยากปลูกผักของตัวเอง ฉันอยาก สวน ฉันอยากอยู่ทำไร่ทำสวน
วันนี้
ฉันอยากปลูกผัก
เราคิดถึงตัวเอง หรือยังนะ
ฉันอยากอยู่
ห่วงแต่ห่วงคนอื่นกอดคนอื่นทุกๆคน
พอ ฉันอยาก ผักกินน้ำพริก
ตัวเรามีความสุขจริงเหรอ
กินปลา กินอะไรง่าย
ชีวิตเราไม่รู้จะตายวันไหน
ๆแล้วทำไม
นะชีวิตเราไม่รู้จะตายวันไหน แล้ววันนี้ทำไมไม่สร้างความสุขพร้อมกับดูแลคนอื่นด้วยความหัวใจพองโตของตัวเอง
ไม่ได้ก็ช่าง จะเป็นทำไมคนที่บ้านเขา
โอ้เด็ดนะคะ
ก็
ตื่นมาดื่มกาแฟหวัดดีตอนเช้านะคะ วันนี้วันที่ 7 เมษายนเนาะ
ไม่เข้าใจแล้วทำไมคุณอยู่ไม่ได้เพราะ ทำไมไทยถึงอยู่ต่างประเทศอยู่ไม่ได้เมืองไทยไม่ได้เพราะอะไร
จริงของชีวิตนะคะ รักตัวเองบ้างเนาะรักตัวเองเด้อพี่น้องจ๋าเนี่ยยายจ๋าตื่นมามึนเมาหัวนะคะ
เราไม่ลอง
สุขภาพเราวันนี้ป่วย เราถึงจะมานึกว่า
ต้องอยู่เหมือนเขา ถึง
เนาะ
พอ
จะอยู่ได้นานแค่ไหน มันเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้วันตายนะ ไม่ได้มานึกให้กลัวนะคะ เรารู้แค่เพียงวันเกิดแต่
ปีหน้าเกษียณแล้ว
ชีวิตที่เหลืออยู่ เราจะไม่สร้างให้ตัวเองมีความสุขล่ะ
กลับไปอยู่เมืองไทย
ถามตัวเองนะคะพี่น้อง
ที่ธรรมชาติที่สุด คุณทำ